ขยับมาดูประเด็นที่ชาวบ้านที่ตำบลสระขวัญที่จังหวัดสระแก้วเขาเรียกร้องนะคะว่าให้มีการก่อสร้างถนนใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาพยายามจะซ่อมแซมมากกว่า 20 ปี แต่ถนนก็ยังคงพังอยู่ เห็นเป็นหลุมเป็นบ่อมากกว่า 1,000 หลุมนะคะ ทนไม่ไหวแล้ว แต่ละปีก็จะมีช่วงที่ซ่อมนะคะ อยู่บ้าง แต่ว่าก็ยังคงซ่อมไม่เกิดผลอยู่ดีเนี่ยแหละค่ะ ลงไปดูพื้นที่ค่ะ ซึ่งนางบุญช่วยช่างนับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เบื้องต้นประสานงานกับนายธีระรักษาประเสริฐกุล ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสระแก้ว ขอแรงงานผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดี มีการอนุมัติจ่ายเงินค่าตอบแทนสำหรับการออกมาทำงานนอกเรือนจำเพื่อปรับปรุงผิวถนนสายเขามะกาคลองช้าง ความยาว 2 กิโลเมตร เพราะว่าถนนเส้นนี้อย่างที่บอกนะคะ ซ่อมแซมมานานมากกว่า 20 ปี แต่ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ จนชาวบ้านเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนน 1,000 หลุม แล้วก็เรียกร้องให้มีการก่อสร้างใหม่ค่ะ
ค่ะคือที่ผ่านมานะคะถนนจะมีการซ่อมแซมนี่ปีละครั้งเท่านั้นโดยเฉพาะในช่วงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมีกำหนดมาตรวจเยี่ยมที่เรือนจำจังหวัดค่ะประมาณสิงหาคมของทุกปีนะคะก็จะมีการซ่อมโดยในวันที่ 18 พฤษภาคมจะมีกำหนดจัดงานจังหวัดเคลื่อนที่ที่โรงเรียนธรรมยานประยุทธ์ตำบลสระขวัญและผู้ว่าเองก็ต้องผ่านเส้นทางนี้ด้วยเหมือนกันมีรายงานเข้ามาคุณผู้ชมคะฝั่งของคุณธีระผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสระแก้วตอนนี้ก็สั่งให้หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนำกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังไปทำการซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมนะคะเพื่อให้รถยนต์นั้นวิ่งสัญจรไปมาชั่วคราวได้ก่อนค่ะนี่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะก็ออกมาเรียกร้องละค่ะเป็นหลุมเป็นบ่อมากถึง 1,000 หลุมทีเดียวขับรถไปไหนก็เรียกว่าต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็กังวลนะคะ บอกว่าขับแบบนี้ทุกวัน เผลอๆนี่รถอาจจะพังเอาได้ค่ะ